สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ Digestive system นะคะ การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ จะเรียนรู้เกี่ยวกับว่าระบุอวัยวะนะคะที่มีอยู่ในระบบย่อยอาหาร อธิบายบทบาทและหน้าที่ของอวัยวะย่อยอาหารค่ะ และอธิบายว่าวิลไลเนี่ยมีช่วยในการดูดซึมอาหารอย่างไร บทบาทของระบบย่อยอาหารนะคะ คือการย่อยสลายเป็นอนุภาคเล็กๆค่ะ ซึ่งการย่อยเนี่ยจะทำให้ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้น โดยอาหารเนี่ยจะให้สารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพร่างกาย การเจริญเติบโต แล้วก็ให้แก่การซ่อมแซมค่ะ อีกทั้งระบบย่อยอาหารนะคะ ยังช่วยให้ร่างกายขับอาหารที่ไม่สามารถย่อยได้ในรูปแบบอุจจาระค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะในทางเดินอาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปาก pharynx esophagus stomach small intestine large intestine rectum และก็ anus ค่ะ ส่วนอวัยวะที่ช่วยในการย่อยนะคะ ก็จะมี teeth tongue salivary gland liver gallbladder แล้วก็ pancreas ค่ะ ในอันดับแรกนะคะ ปากนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการระบบย่อยอาหารนะคะ จะมีฟันเนี่ยช่วยในการบดเคี้ยวอาหารเป็นเชิงกลค่ะ แล้วก็มีน้ำลายเนี่ยที่ผลิตในต่อมน้ำลายค่ะ ช่วยย่อยอาหารทางเคมีโดยใช้เอนไซม์อะไมเลสย่อยคาร์โบไฮเดรตค่ะ ฟันนะคะจะมีส่วนที่พ้นเหงือกออกมาเนี่ยเรียกว่า crown ค่ะ จะมีส่วนที่ให้ความแข็งแรงแก่ผิวฟัน เนื้อฟัน แล้วก็ที่อยู่ของหลอดเลือดและเส้นประสาทค่ะ บริเวณรากฟันนะคะที่ฝังอยู่ขากรรไกรล่างก็คือ root ค่ะ และมีคอฟันหรือ neck ค่ะ ส่วนต่อมานะคะคือลิ้นค่ะ เป็นกล้ามเนื้อลายค่ะ ช่วยในการคลุกเคล้าอาหารได้ค่ะ Salivary gland นะคะ หรือว่าต่อมน้ำลายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างค่ะ อย่างแรกคือต่อมน้ำลายที่หน้ากกหูค่ะ จะสร้างน้ำลายใสเท่านั้น ต่อมานะคะเป็นต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรค่ะ จะสร้างน้ำลายชนิดใสมากกว่าชนิดเหนียวค่ะ และต่อมน้ำลายที่สุดท้ายนะคะ คือต่อมน้ำลายใต้ลิ้นค่ะ จะสร้างชนิดเหนียวมากกว่าชนิดใสค่ะ และส่วนต่อมานะคะจะเป็น pharynx ค่ะ จะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือ nasopharynx ค่ะ ก็จะอยู่บริเวณโพรงจมูกถึง soft palate นะคะ หรือเพดานที่นุ่มนะคะ จะเป็นทางผ่านของอากาศค่ะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็น oropharynx ค่ะ ตั้งแต่ soft palate เนี่ยถึง epiglottis เลยค่ะ ถึงฝาปิดกล่องเสียงเลยค่ะ จะเป็นทางผ่านของอาหารและก็อากาศค่ะ ส่วนต่อมานะคะเป็น laryngopharynx ค่ะ เป็นตั้งแต่บริเวณ epiglottis นะคะ ถึง cricoid cartilage ค่ะ จะเป็นทางเดินอาหารและอากาศนะคะ ไปที่ esophagus ค่ะ ในส่วนของ esophagus นะคะ จะเป็นหลอดอาหารที่เป็นท่อบางๆ ที่เชื่อมต่อกับปากกระเพาะอาหารนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อล้วนเลยค่ะ อยู่หลังหลอดลม และก็อยู่หน้ากระดูกสันหลังค่ะ Esophagus นะคะจะประกอบไปด้วย mucosa นะคะ จะเป็น non keratinized stratified squamous ค่ะ เป็นเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็จะมี lamina propria นะคะ แล้วก็มี muscularis mucosae ด้วยค่ะ และส่วนต่อมานะคะจะเป็น submucosa ค่ะก็จะมีตัว vessel นะคะ แล้วก็ gland ค่ะ Muscularis นะคะจะเป็นแบ่งเป็น upper third แล้วก็ middle third ค่ะ upper third เนี่ยจะเป็นskeletal muscle นะคะ ส่วน middle third เนี่ยจะเป็น skeletal muscle แล้วก็ smooth muscle ค่ะ ส่วน lower third เนี่ยค่ะจะมี smooth muscle ค่ะ Adventitia นะคะจะเป็น connective tissue ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะคือกระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารก็จะมี mucosa นะคะจะเป็น gastric pit gastric gland ค่ะ Submucosa นะคะจะเป็น connective tissue ส่วน muscularis นะคะก็จะมี inner นะคะเป็น oblique นะคะ แล้วก็ middle เป็น circular แล้วก็มี sphincter ที่เป็นหูรูดด้วยค่ะ แล้วก็ outer จะเป็น longitudinal นะคะ และจะมี serosa นะคะเป็น connective tissue ค่ะ เซลล์นะคะที่อยู่ใน gastric gland นะคะก็จะมี chief cell ค่ะ จะหลั่ง pepsinogen gastric lipase แล้วก็ prorennin ค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของ parietal cell นะคะ ก็จะหลั่ง HCl ค่ะ ก็คือเป็นกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็มี mucous neck cell นะคะ จะเป็นหลั่งเมือกด่างค่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น entero endocrine cell ค่ะ จะหลั่ง gastrin hormone ค่ะ เพื่อกระตุ้นการหลั่ง HCl นะคะ แล้วก็การบีบตัวของกระเพาะอาหารค่ะ Small intestine หรือว่าลำไส้เล็กนะคะ อาหารเช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีน และก็ไขมันเนี่ยค่ะ จะถูกย่อยที่ลำไส้เล็ก สารอาหารจากอาหารเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดค่ะ ใน small intestine นะคะ จะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนค่ะ ก็มี duodenum jejunum แล้วก็ ileum ค่ะ duodenum นะคะจะมีรูปร่างคล้ายตัว C ค่ะ มีท่อน้ำดี สร้างน้ำดี แล้วก็มีตับอ่อนค่ะ เป็นส่วนที่ย่อยอาหารมากที่สุดค่ะ Jejunum นะคะมี villi นะคะจำนวนมากทำให้สามารถดูดซึมอาหารได้มากค่ะ Ileum ก็จะสามารถดูดซึมในส่วนของวิตามิน B12 แล้วก็เกลือน้ำดีได้ค่ะ Small intestine นะคะ จะมีในส่วนของ mucosa ค่ะ จะมี villi นะคะ แล้วก็ intestinal gland ค่ะ Submucosa นะคะ จะเป็น loose connective tissue ค่ะ มีหลอดเลือดแล้วก็หลอดน้ำเหลืองด้วยค่ะ Muscularis นะคะ จะมีแบ่งเป็น inner กับ outer ค่ะ ในส่วนของ inner นะคะ จะเป็นcircular ค่ะ ส่วน outer จะเป็น longitudinal ค่ะ และจะมี serosa นะคะ ที่ติดกับ mesentery ด้วยค่ะ เซลล์ในintestinal gland นะคะ ก็จะมี absorptive cell ค่ะ หรือว่า enterocyte นะคะ จะเป็นช่วยในการดูดซึมแล้วก็ผลิตเซลล์ เช่น lactase หรือว่า sucrase ค่ะ ต่อมานะคะเป็น goblet cell นะคะ สร้าง mucus ค่ะ และจะมี enteroendocrine cell นะคะ ก็จะสร้างฮอร์โมน เช่น CCK หรือว่า secretin นะคะ และจะมี Paneth cell นะคะ สร้างเอนไซม์ไลโซโซมค่ะ มีการกำจัดเชื้อโรคนะคะ โดยวิธีการ phagocytosis ค่ะ และส่วนต่อมานะคะเป็น large intestine หรือว่าลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีการดูดซึมน้ำวิตามินและแร่ธาตุค่ะ ที่หลงเหลืออยู่ในกากอาหาร และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ แล้วก็มีการช่วยย่อยสลายอาหาร แล้วก็สังเคราะห์วิตามินได้ด้วยค่ะ Large intestine นะคะจะแบ่งออกมาเป็น cecum colon แล้วก็ rectum ค่ะ ในส่วนของ cecum นะคะจะเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนต้นค่ะ colon นะคะก็จะมีในส่วนของ ascending colon transverse colon descending colon แล้วก็ sigmoid colon ค่ะ ส่วน rectum นะคะก็คือไส้ตรงค่ะ Large intestine เนี่ยจะแบ่งได้มาเป็น mucosa นะคะ มี numerous ก็คือมี goblet cell นะคะจำนวนมากแล้วก็ไม่มี villi ค่ะ ในส่วนของ submucosa นะคะจะเป็น connective tissue ค่ะ และมี muscularis นะคะแบ่งเป็น inner กับ outer ค่ะ inner ก็จะมี circular นะคะ ส่วน outer ก็จะเป็น longitudinal ค่ะ Serosa นะคะก็จะมี fat appendage ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะเป็น rectum นะคะ ก็จะมี internal anal sphincter นะคะ ก็คือเป็นหูรูดค่ะ หูรูดที่อยู่ด้านในนะคะ ก็จะเป็น smooth muscle ค่ะ เพราะว่า smooth muscle เนี่ยจะไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น external anal sphincter ค่ะ ก็จะเป็น skeletal muscle จะส่วนนี้จะสามารถควบคุมได้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะเป็น liver ค่ะ หรือว่าตับจะปล่อยสารเคมีเนี่ยที่เรียกว่าน้ำดีเนี่ยเข้าสู่ลำไส้ผ่านถุงน้ำดีค่ะ น้ำดีเนี่ยสร้างจากเซลล์ตับนะคะ ถูกเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี แล้วก็จะสลายไขมันและตับ ยังเป็นแบบแหล่งที่สะสมไกลโคเจนได้ด้วยค่ะ Gallbladder นะคะ เป็นที่ที่น้ำดีเนี่ยถูกจัดเก็บก่อนที่จะถูกปล่อยเข้าลำไส้เล็กนะคะ ประกอบด้วยเกลือน้ำดีค่ะ เกลือน้ำดีเนี่ยจะทำให้ไขมันแตกตัวค่ะ และจะมีรงควัตถุน้ำดีค่ะ ซึ่งเกิดจากตับสลายฮีมในเม็ดเลือดแดงนะคะ ที่หมดอายุได้เป็น biliverdin ค่ะ แล้วก็มี bilirubin ด้วยค่ะ และใน gallbladder นะคะจะมีน้ำกรดน้ำดี แล้วก็เลซิตินค่ะ เลซิตินก็จะเป็นกลุ่มของฟอสโฟลิพิดค่ะ ช่วยทำให้คอเลสเตอรอลกับกรดน้ำดีเนี่ยเข้ากันได้ ส่วนต่อมานะคะคือ pancreas ค่ะ หรือว่าตับอ่อนนะคะ จะปล่อยเอนไซม์เข้าสู่ลำไส้ค่ะ และเอนไซม์เนี่ยจะย่อยสลายอาหาร เช่นไขมัน โปรตีน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะ pancreas เนี่ยค่ะจะมีเป็นส่วนของ exocrine protein นะคะ จะเป็นสร้างในส่วนของเอนไซม์ trypsin lipase นะคะ แล้วก็มี endocrine portion นะคะ จะเป็นสร้างของส่วนของอินซูลิน และก็กลูคากอนค่ะ Intestine นะคะ จะมีพื้นที่ผิวเนี่ยใหญ่เนื่องจากรอยพับเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งดูดซับสารอาหารแล้วก็น้ำค่ะ Villi นะคะก็จะมีหน้าที่ในโครงสร้างเนี่ยที่ยื่นออกมา ก็จะเรียกว่า villi ค่ะ มีอยู่ในลำไส้เล็ก ตัว villi เนี่ยจะมีขนที่เล็กเหมือนส่วนที่ยื่นออกมาบนพื้นผิวค่ะ ที่เรียกว่า microvilli มีเลือดที่ดีจากเส้นเลือดฝอยค่ะ ซึ่งทำให้ดูดซึมสารอาหารจากผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ anus ค่ะ anus คือจุดสิ้นสุดของระบบย่อยอาหาร แล้วก็เป็นที่ที่อุจจาระออกจากร่างกายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ